โอ้โดนอีกแล้วครับพี่ปัก ยังบุกต่อเนื่องครับ
โอ้
เรียบร้อยครับโอ้โหสวยงามครับ
ใครเหลือวะ ซิว
2 คะแนนครับ จากเอ็กของเรา
มาแล้วครับคุณเอกครับ แยมตัดได้
เรียบร้อยครับ2 คะแนนครับจากพี่เบสของเรา
เอกครับ
โอ้ยเช็ดแป้นครับ
ซ้อมบ่อยครับ
ข้ามไปวางสวย
ลงนี่ครับลูกขนาด
เรียบร้อยครับ
เครียดกันอยู่นั่งเล่นนั่ง
2 คะแนนลูกนี้เรียบร้อยครับ
เหยินมาดีครับวันนี้ โอ้ลองสาม
3 คะแนนจากโจโบ มาแล้วครับ 3 คะแนน
เหนื่อยครับมีเหนื่อยครับ สุดๆครับคนนี้
ไม่ลงครับเอกครับโอ้ยเอาเร็วครับ ขึ้นไปวางครับเอาเสร็จครับแต้มไปกันใหญ่แล้วครับ
พี่แอม ไอ้อาร์ต
3 คะแนนลูกนี้ครับ ทิ้งไปอีกแล้ว เป็นแต้มอีกแล้วครับโอ้โหสอดใส่กันสวยครับหย่อนจนได้ครับตอนนี้อยู่ที่37-47ครับ10 คะแนนครับเหนื่อยแน่นอนครับวงศิลป์ไทยใน quarter สุดท้ายครับลูกนี้ส่งตัดสินใจส่งเมสซี่ลงมาครับ
นี่ไปต้องอัด
ไปต้องอาจเล่นลูกนี้เข้าไปแล้วครับ โอ้ข้าม
นั่นไงครับ
ตัดได้ครับยังไงครับลูกนี้ โอ้ยครับ
เดี๋ยวชิดเลยเดียวเขาได้บอลไม่ต้องซ้อนคนอื่น
นี่ส่งมาที่พี่โจ 3 คะแนนอีกครั้งครับโอ้โห3 point ครับลูกนี้ ได้จำโอ้ยยังได้บอลอีกครับโอ้โหเอาละครับ
ไอ้เหี้ยเจดกับไปไม่เอาบอลครับงงครับ
เกมรับเป็นอะไรฮะผู้เล่น2 ตัวล่างของวงศิลป์ไทยครับ
หลวมมาก ไปใช่ไหม
ที่หนึ่งเราขยับไปทางซ้ายครับผ่านตัวบล็อกจำด้วย3 คะแนนครับโอ้โดนอีกแล้วครับ
ก็บอกให้ชิดกันเหนือ
ศิลป์ไทยนี่ แก้ไม่ตกฮะกับการโดนผู้เล่นวงนอกฮะ สอย3 แต้มไปไม่รู้กี่เม็ดแล้วครับนี่
ถึงหวาง1 2ปังเบาๆ
เตะข้ามไปวาง2 คะแนนครับ มีปัญหาจริงๆครับ กับผู้เล่นเซนเตอร์นะฮะ ไฟเล่นเองยอน เบสเลี้ยงควางไปแดนมันตันนะมันตันทำไงมีตัวสอดมาวางสวยครับโอ้ย ข้ามไปลูกนี้ยังไงไม่ได้ ไปสวนไปแล้ว โอ้ยแต้มไล่มาแล้วครับเป็น50-55ครับ ไม่เข้าครับโอ้โดนสวนแล้วครับ เป็นแต้มครับพี่ป้าครับโอ้โหเก๋าเกมกว่าเยอะครับเวลาเหลือเพียงแค่2 นาทีเองนะฮะน่าจะใช่นะฮะเวลาเหลือน้อยลงทุกทีครับ เอาแล้วครับ เหลือ3 คะแนนเจ็ดเล่นเองคนเดียวจำลูกนี้2 คะแนนไม่เข้า เอาแล้วครับไปไล่มาแล้วครับ2 แต้มลูกนี้ทำได้ โอ้โหสั้นครับเอาแล้วครับ ปักตัดได้ครับรอเลยครับ เอาครับติดชึ่งแล้วครับ เอาละครับเหลือคะแนนเดียวครับมันแล้วครับ อ้าวแย่แล้วครับคราวนี้ แรก เปิดแต้มเสมอครับ ไม่เอาครับโอ้ นี่ครับเอาครับแต้มเสมอแล้ว ยังเก็บได้ครับ โอ้โห ต่อเวลาครับโอ้โห อะไรกันเนี่ย เริ่มเกมแล้วนะฮะในการต่อเวลาครับ2 คะแนนครับ แรกครับ แลกแต้มกันแล้วครับมัน โอ้ยโดนครับ